บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี้กะบอบมีน้อยยังแล้วสิแถมพรสอนทรง พ่อแม่เอ้ยอานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสี่ดอกสองทางนะให้แก่ดวงวิญญาณพ่อทองจันทร์ชัยยาดีดผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจ้างย่างขึ้นเบิ่งถึงสวรรค์ เอาไปฟันนรกให้มุนเพทะไลมาง มาเอาบุญไปจ้าง โยมพี่บานท่านพูดใหญ่พอท้องจันเอ้ยจ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่าไปคอยท่า อยู่สวรรค์ ว่ามาเด้อ
มาเด้อพ่อทองจันทร์เอ้ยแม่นเจ้าไปอยู่ไสน้อไปตกไปข้างอยู่แห่งหนตำบลไหนก็มาเด้อมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกที่หลานญาติพี่น้องจะได้สร้างได้ทำในมื้อนี้มาเด้อพ่อทองจันทร์เอ้ย
ให้เจ้าขี่สร้างมา มา รับเอากองบุญพอท้องจันเอ้ยมา ไปเป็นทุนทรงหนุนไปเมือง ฟ้า แต่พอตายโน หายหน้า กายาเจ้า ไฟได้เผาย่างจุดจีพอเออ โอ้ยเดชโน เหลือตั้งแต่อาทิ มี แต่งหูบทายเจ้าพอให้มวนลูกเต้าหลานเจ้าได้นั่ง เงีย พอท้องจันเอ้ยบัดบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังหูเต้ามา บัดบ้านเพิ่นไป นา เพิ่นกัดยังโน ตาวโคง ลาดยามพอตายไปแล้ว พอท้องจันเอ้ยเจ้าสิอยู่จังได้
เจ้าสิอยู่จังไดน้อพ่อท่องจันเอ้ยมาเด้อมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลแม่นจะอยู่ฟากน้ำให้เจ้าขี่เหือมาแม่นจะอยู่ทงหน้าให้เจ้าขี่มาพายมาหับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกที่หลานญาติพี่น้องเจ้าได้สร้างได้ทำในมื้อนี้เด้อพ่อท่องจันเอ้ย
พอท้องจันเอ้ยคำแรงลงกะคง มีดลูกคิดเห็นละบอบมี แล้ว แม่นพอไป เด้อใส่แล้วบ่เห็นละแวว บ่เห็น ไง พอท้องจันเลยสร้างมาปาดลูกเต้าไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง พอท้องจันเอ้ยในมือนี้พี่น้องเพิ่นได้แต่งพาเวน เค้นพระสงฆ์ได้ยอบมา เชิญเอาดวงวิญญาณ เจ้า ให้เจ้า มา นอกินข้าว กับลูกสาวลูกสาย กับหลานเจ้า ให้อิ่ม อิ่ม โอ้ยเด่นโอ้ คันแม่นกินเอี่ยมแล้วโตเจ้าอย่าด่วนมือ โอ้ความตายไม่น่าเลยจะเห็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มาจุราชมาพรากพอไปจากกัน โอ้ วันวานยังวานอยู่คู่เชย โอ้ โอ้ลมจ้าช่วยพัดพาข่าวนี้เธอ จงบังเกิดแก่พ่อทองจันทร์ชัยดิษที่ห่วงหา บอกลูกหลานคิดถึงพ่อทุกเวลาหยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอาวรณ์ พ่อทองจันทร์เอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนขอให้ไว้ขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่ลาบดอกที่บนอยู่ทางนี้ทอละนี้อยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนะพอท้องจันทร์ชัยยาดิดคอยนี่แล้วให้เล่าเฝ้าเต่ามา ขันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อขันเดือนดำให้พ่อขี่มา กายน้ำนูนมาไว้ ไว้โอ้ยเด็ดนอขันเจ้ามาแต่ติดไตอย่าค้าพื้นดอกแผ่นดิน มือนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรหาญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อมว่ามาเด้อมาน้ำเสียงของของงานฉลองของตีทรงของตีรังบงบงหากได้ยินเดิดแล้วนั่นวิญญาณเจ้าให้เต่ามา นาสาธุ สาธุสาธุเด้อ นะในตอนนี้ดวงวิญญาณพ่อท้องจันทร์ชัยอดีตคงสิมาฮอดแล้ว เอามาบัดนี้ขอเว้าบอนอาวสาน เทศทรงดวงวิญญาณพอท้องจาน ชัยยดีดผู้เพิ่นตายนอไป แล้วไปสวรรค์สา เด้
พอท้องจันเอ้ยคันว่าเจ้าหับส่วนบุญส่วนกุศลแล้วก็ให้ขึ้นไปเทิงสวรรค์สันฟ้าไปอยู่บอนเขาบ่ได้หาบอนป่าบ่ได้ซื้อพุ่นเด้อพอท้องจันเอ้ยไปเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเจ้าอยู่เทิงสวรรค์สันฟ้าพุ่นเด้อพอเด้อ
อ พอทวงจันทร์เอ้ยต่อจากนี้ คงเหลือแต่ความหลังเด้อพอเด้อ ความดี ยังอยู่ในใจ ลูกบ่ลืมลง ได้ พอตายไปก็คงไกลแต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำจือพอท้องจันเอ้ยถือว่าผมเด้อเทพฝากมาเอาเจ้าเต้าคืน พอท้องจันเอ้ยบ่อนเคยยืนบ่อนเคยเว้า หลังบ่อนเจ้าเคยนอนสิเหลือไว้ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้ากะสิเบิ่งหูบไทยให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สันฟ้าวิมานกว้างอย่าห่วงหยัง ลูกหลานเอ้ยพอท้องจันละตายละเด้อเด้อลูกหลาน ให้เจ้าหักเพียงกันละเด้อคำเด้อ มีแนวใดสำคัญให้คอยจาอย่าสุภาพโล เว้า พอเฮาตายไปแล้วพี่หักน้องน้องหาง พี่ สร้างคุณงามความดีให้ทำบุญเด้อหยาดน้ำจนเช้า บ้านได้สาดลือ ลูกหลานเอ้ยยับเข้ามา ไกล ไกล ยับเข้ามา นอไกล ไกล พอสิสั่ง อำลา เทิงบุตรีนอบุตตาพอลาเด้อ เออ ให้ฮักกันเพียนตัวมาลูกพ่อทางยิ่งสายศาสตร์มีบุญ โอ้บ่ลายเลยมาตายได้ตาวคืนสวรรค์ฟ้า ถ้าหากมีนอศาสนา พอสิกลับขึ้นมา เอิ้นหา ลูกอยู่บอน วอนศาสตร์นี่เด้อพอไปก่อนอย่าอาวรณ์นำเด้อ พ่อขอให้ลูกเจริญ นะสู่คนเด้อ หนึ่งโอ้ ยโอ้ โอ้ นอม